Avutuyorsun beni.
เอ๊ dance โอเค like that. สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์กำลังจะไปการแต่งเพื่อนนะคะ เพื่อนไทยเพื่อนคนไทยที่กำลังจะแต่งงานกับหนุ่มบุซ่าตุรกีนี่แหละนะคะ วันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้แบบจัดเต็มมากนะคะ เป็นแบบ big party ในแบบสถานที่จัดงานแบบหรูหรา มีอาหารทานแบบเต็มพิกัดเลยอะนะคะ มี drink มีดื่มมีกินแบบเต็มพิกัดเดี๋ยวพิมพ์จะไปดูในงานว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้ไฟก็ไม่มี <laughs> ตอนนี้เราก็มาเข้ามาที่งานแล้วนะคะทุกคนงานนี้มันจะจัดเป็นเป็นซาลอนที่อยู่ในสวนสาธารณะของเมืองบูซ่านะคะสวนใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ช่วงนี้กำลังจะเข้าฤดูหนาวแล้วก็มืดนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในงานเลยค่ะ นี่นะนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ จะมีร้านอาหาร มีร้านเครื่องดื่ม มีร้านอะไรนั่งชิวๆกันตอนกลางคืน แล้วก็จะมีซาลอนอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ทุกคน สถานที่สำหรับไว้จัดแต่งงานนะคะ เราถึงซาลอนแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ นี่คือที่งานนะคะ เข้าไปข้างในแล้วก็นี่คือรถเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ หวานแหววสีชมพู นี่ถึงแล้วนะคะ เป็นงานแต่งของน้องอิงแล้วก็แฟนเขานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยค่ะ ด้านในนู้นนะคะ โอ้ใหญ่อลังการงานสร้างเลยนะคะวันนี้ ของเราอยู่โต๊ะที่สิบเอ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่โต๊ะนี้ ตอนนี้ก็ถึงในงานแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราอยู่ในโต๊ะ วี ไอ พี หมายเลขสิบเอ็ดนะ เพราะเราเป็นเพื่อนๆเจ้าสาวนะคะ เพราะว่าวันนี้งานแต่งเป็นงานของคนไทยนะคะ ที่แต่งงานกับหนุ่มตุรกีนะคะ วันนี้เราก็มาในในนามของแขกผู้มีเกิบผู้มีเกียรตินะคะ เป็นโต๊ะ วี ไอ พี เลยหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะคะ ก็จะมีเป็นทานดินเนอร์ เป็นการเลี้ยงไปในตัวงานใหญ่มากนะคะ ทุกคนเป็นพันได้มั้งนะคะอาบีคนนี้ก็ภรรยาไทย <laughs> ไทยแลนด์เหมือนกัน <laughs> นั่นนะคนเดี๋ยวพิมพ์จะพาทุกคนไปส่องเจ้าสาวนะคะ ตอนนี้เจ้าสาวก็กำลังเก็บตัวนั่งรออยู่ในห้องนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูนะว่าชุดนางนางแต่งผมหน้าผมยังไงนะคะทุกคนค่ะไปค่ะ Hello Where are you everyone สวัสดีค่ะ อันนี้มาดามมาดาม
ลินดา
ลินดานะคะ นี่ไงเจ้าสาวของเรา
เจ้าสาวอยู่นี่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็นี่ด้านหลังบี
เจ้าบ่าว are you hungry?
So much.
So much. Are you excited? Oh my God, congratulations.
Thank you so much.
Baksana, baksana.
เชียร์เชียร์ยูทูบเบอร์
กดปฏิเสธหน่อยดิ
Aku first. Oh my God, so beautiful.
Çok tatlı oldun be Onur.
ขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่าวกำลังกินข้าวนะคะ เจ้าบ่าวหิวมาขัดจังหวะนะคะ
YouTuber.
โอเค yes
Aa.
Yes.
โอ้ยอยู่ข้างล่างกินไวน์ขาวมานี่เจออะไรนะคะ เจออะไรนะคะ She was legal ว้าวมาดามกินแข็งกว่าเราอีก
Yo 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 yo.
<laughs> จัดไปคืนนี้ <laughs> โอเค just a little bit, not too much, okay?
คืนนี้เต็มที่กันเลยนะดีค่ะ
โอเค
งานแต่งอิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
งานแต่งมาดามอิงนะคะนี่ต้อนรับสะใภ้ตุรกีพุทราอีกแล้วหนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสน่ห์แรงในช่วงนี้หนุ่มตุรกี
มี มีผัวแล้วนะคะมีผัวแล้วค่ะมีผัว
มีผัวแล้วนะคะถาม ถามว่าผัวแล้วค่ะ เสร็จนานหรือยังค่อยมาแต่ง เสร็จนานแล้ว นี่เฮ้ย
Ha.
แม่ กี่แก้วแล้วเนี่ย
แต่งแต่ง
ใจเย็นๆตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
Linda, I think you should go to Gökhan. Burak.
นี่เจ้าบ่าวนะคะ
And
ลูกชายฉันนะลูกชายฉัน
คนนี้นักธุรกิจใหม่หนุ่มไฟแรงนะคะทุกคนค่ะ Hello, what's your name?
Hello.
What's your name? I didn't name.
Onur.
Onur.
Oh no, Caesar, you have to say.
Uh-huh. Do you love your wife?
So much.
So much. How many?
You cannot think that.
Really?
Yeah.
Okay. Today we come your party. I'm so excited and congratulations for your marriage party.
Thank you.
<laughs> จะสิบอกอย่าง excited พี่น้องเลย
ขอบคุณครับ
เมาน้ำสละโอ้ยสองกษัตริย์ละพี่น้องเลยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้พิมพ์จะเข้ามาสู่เสียงพากย์แล้วนะคะ โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งนะคะทุกคนค่ะก็คือในงานเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวก music เยอะแยะมากมาย ซึ่งพิมพ์ก็จะไม่สามารถ ใช้ original ของวิดีโอได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวมันจะไปผิดกับลิขสิทธิ์ของช่องเขาอะนะคะ ก็เลยต้องพากเอานะคะ จริงๆวันนี้พิมมางานวันแต่งเนาะ <coughs> ขออนุญาตนะคะทุกคน ก็คือวันนี้งานแต่งก็คือเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ จริงๆแล้วงานแต่งที่ตุรกีเนี่ยเขาก็จะเป็น basic ทั่วไปดื่มแค่น้ำโค้กดื่มเค้กขนมหวาน แล้วก็มี dance แล้วก็จบนะคะ แต่งานนี้ของสาวไทยเราเออชนะเลิศนะคะ มีกินมีดื่มมีอาหารห้าอย่างครบนะคะ อย่างที่เห็นว่าโอ้ยช้อนทำไมมันเยอะแยะมากมาย ก็เพราะว่าอาหารมันหลายเมนูนั่นเองนะคะ ว่าไงครับลูก อือฮึ พิมพ์ก็กิน หมอมวยซอยแปดไปเลยไม่ลืมไม่ดูหุ่นตัวเองเลยนะคะว่า สามีนี่ใส่ชุดให้นี่คือตีลังการูดซิปสามตลบเลยเมื่อวานนางบ่นนะคะ <laughs> เธอจะอ้วนอะไรเบอร์นั้น
แล้วเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ
ลดได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ สักพักเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็จะลงมาเปิดตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเต้นกันหน้าฟอร์กันนะคะ
เนี่ยนะคะ ก็ดื่มจะหล่อฉลองให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ พิมพ์ก็กินกินเต้นเต้นบ้าบอไปตามภาษาพิมพ์นะคะ เป็นคนพิมพ์เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ทุกคนไม่เครียด อยากกินกิน อยากดื่มดื่มนะคะ เพราะว่าครอบครัวพิมพ์ไม่เคร่งเพื่อนๆพิมพ์กลุ่มพิมพ์ก็ไม่มีใครเคร่งกันเลยนะคะ อ่า เนี่ยก็คือเป็นงานที่เปิดตัวเจ้าสาวที่กำลังจะลงมา dance ในรอบสองนะคะ เออ ไม่ใช่ dance รอบสองสิ กำลังเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว และเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะมาทำการเต้นนะคะ เปิดงาน เปิดฟลอร์ งานค่อนข้างจะแตกต่างจากงานแต่งทั่วไปนะคะ ก็คือ หนุ่มสาวเต้น แล้วก็จริงๆแล้วก็ จะมีญาติๆนะคะ ไปไปคล้องทองเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงฟลอร์นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแขกเขาเยอะมากนะคะ เกือบพันๆนะคะ ก็เลย เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องมา คล้องทองที่โต๊ะตามโต๊ะแขกเลย แล้วก็ใส่ซองตามโต๊ะเลย หยอดซองหยอดซองเลยนะคะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแปะซอง ไม่ได้ไปแปะเอ่อทองที่ตัวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เอองานนี้ก็เก๋ไก่สไลเดอร์ไปอีกแบบ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยยืนเข้าแถววันนะคะ ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลัง เต้นเปิดฟลอร์ อันนี้ก็น้องอิงก็ไปเรียนเต้นซ้อมเต้นกับสามีมาอย่างดิบอย่างดีเลยนะคะ เออ สวยงามอลังการไปอีก แขกก็มากันครบทุกโต๊ะแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เออ สวยงาม งานนี้พิมพ์ไม่มีนะคะ พิมพ์ไม่ได้เลี้ยงแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ พิมพ์จัดง่ายๆเล็กๆนะคะ ทุกคน นี่เสร็จงานแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีคล้องทองนะคะ จากพ่อเจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวนะคะ ให้ อ่า ขั้นตอนนี้ก็จะน้ำตาแตกนิดนึงซึ้งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ รับขวัญลูกสะใภ้ก็ทำความเคารพญาติผู้ใหญ่ไป สามีก็คล้องทองใหญ่เลย โอ๊ย อิจฉา เออ ได้เยอะอะไรเบอร์นั้น นั่น อิง ซึ้ง มันต้องมีโมเมนต์แล้วแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสื้อชุดสีครีมนี่ก็คือน้องเจ้าบ่าวนะคะ สวยมาก อืม เขาก็รักกันดี นะคะ พิธีการของตุรกีก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะบางครอบครัวเลือกง่ายๆก็ไม่ต้องจัดโต๊ะไม่ต้องจัดเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะแต่ครอบครัวไหนที่เขาสะดวกจะจัดเลี้ยงงานแต่งหรือจะจัดปาร์ตี้แบบ มีอาหารก็แล้วแต่ครอบครัวไหนที่จะสะดวกเลยนะคะแต่ของครอบครัวน้องอิงก็คือจัดเต็มแบบครบเซตเลยนะคะอันนี้ก็เก็บภาพครอบครัวไปนะคะทุกคนค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มใครจะดื่มอะไรก็ดื่มนะคะโอ้โหมีไวน์แดงไวน์ขาวน้ำผลไม้โคลาแล้วก็มีลาคืนนะคะลาคืนนี่เป็นเครื่องดื่มวิสกี้ของชาวตุรกีนะคะทุกคน นะคะแขกก็เริ่มดื่มกันไปเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการเปลี่ยนชุดแล้วเจ้าสาวก็จะลงมาแดนกันนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือกลุ่มของพิมพ์กลุ่มโต๊ะหมายเลขสิบเอ็ดก็เป็นมาดามคนไทยหมดเลยนะคะมากับสามีคนละคู่คนละคู่เลยนะคะส่วนมาดามพิมพ์ก็ตามนั้นนะคะเสียงแหบเสียงแห้งดื่มจัดเออนะคะ ส่วนวันนี้พิมพ์ขอเลือกดื่มเป็นไวน์ขาวนะคะเบาๆนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปทำธุระต่อแต่เช้านะคะต้องตื่นแต่เช้ากับสามีนะคะจะไป holiday กันนะคะทุกคนค่ะ อาหารก็จะมีหลายแบบเลยมีอาหารออเดอร์เป็น appetizer นะคะกระจุกกระจิกมาหลายรอบจานเบลเลอร์เบอร์เติมนะคะอันนี้คือเจ้าสาวมาขอบคุณ แขกๆตามโต๊ะแล้วนะคะทุกคน ก็งดงามนะคะ
Are you ready?
Her gün değişiyorsun, avutuyorsun beni. Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni. Seninle başım dertte, ne yapsam biliyorum. Sökül kapanır. Seninle başım.
Yeah, dance. Okay, like that.
Hasretin acısını nasıl dindirdim? Bana da söyle, bana da söyle. Yüreğin ince ince sızladığını, gözlerin gizli gizli ağladığını. Bana da söyle, bana da söyle.
Bana da söyle, ben de bileyim. İnce ince sızladım. Gözlerin gizli gizli ağladım. Bana da söyle, bana. Kimsem yok demişti. Ben şimdi uzak sonunda hayalimde. Bakalım yemekler yetmiş mi? Bana da söyle.
ก็เสร็จงานแล้วนะคะทุกคนก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่ายังไงรู้ปะคะนี่ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะ น้องซีเจงองแงร้องไห้หาพ่อกับแม่นะคะ ก็เลยต้องรีบกลับนะคะ โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะประเพณีการแต่งงานของชาวตุรกียังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้พิมพ์กับเอโรสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ.